หลวงหนึ่งมีกี่เมล็ดครับ
ยังไม่ได้นับเลยครับอาจารย์แต่มันสุดออกมามันสุดงวงเลยครับเนี่ย
ยังไม่ได้นับนะ สุดไหม
ครับสุดนี่ครับเนี่ย
ติดถึงคอเลย
ครับครับ
ติดเม็ดถึงคอเลย
ครับ
โอ้โห
มันออกครบรวงเลยนะครับเนี่ย
แอบมาทำอะไรเปล่าเนี่ย
ยังไม่ทำตามที่ บิ๊กเขาสั่งเขา
ไม่มัน
แบบตามสูตรของอาจารย์นะครับ
สวยขนาดนี้เนี่ยแอบมากลางคืนมาใส่ปุ๋ยซื้อบงซื้อเบียร์เลี้ยงเขาเปล่าเนี่ย
ไม่มีครับไม่มี <laughs> ไม่มีครับอาจารย์
ไม่มี
คือตามสูตรเลย นี่ไม่มีเลย
แล้วตอนที่ก่อนจะออกรวงช่วงนั้นคิดยังไง
ผมยัง ไหน
ก่อนหน้าที่รวงจะออกมาตอนนั้นคิดยังไง
กับผมยัง ตอนนั้นผมก็ยังกระทำแบบ
พูดตรงๆเลย
ธรรมชาติครับธรรมชาติอ่ะคือแบบว่า
ธรรมชาติ
ทำเหมือนเดิมครับ
ครับ
เนาะ ไม่ได้ฉีดไม่ได้พ่นอะไรเลยนะครับเนี่ย แต่ จากที่อาจารย์กับที่เบียกมาให้ผมสูตรเนี่ยผมก็มาพ่นมาอะไรให้เขาเนี่ยครับเลยเป็นอย่างเงี้ยครับข้าว แต่เมื่อก่อนนี่ก็คือถ้าทำก็ทำตามสูตร
นี่ใบธงใช้ได้เลย
เหมือนเดิมครับ
ใบธงใหญ่นะ ใบธงใหญ่เห็นไหม เนี่ย อันนี้เรา ตอนปักดำระยะห่างเท่าไหร่
น่าประมาณ30 เซนครับ
30 เซนแล้วกี่จับหนึ่งกี่หน่อ
โอ้ยังไม่ได้นับเลยวันนั้นนับ ได้เท่าไหร่นะครับที่ กอยใหญ่
ไม่ใช่ตอนที่เอามาดำมาจับหนึ่งมีกี่หน่อ
โอ้
โยน
ปักดำปักดำครับปักดำ
ใช่ใช่ใช่ดำ
ปักดำปักดำ ก้ามันไม่ค่อยดี
กล้าไม่ค่อยดี
ก้ามันไม่สวยครับมันไม่สมบูรณ์
แล้วทำไมกล้าไม่ดีแล้วออกมาดีล่ะ
ก็ <laughs> สูตรของอาจารย์แน่นอนครับเนี่ย
ผมก็
ผม
ตำหนิไอ้บิ๊กเขาบอกว่าบิ๊กเขาบอกว่าเขาอยากจะปล่อยกล้ามันแก่กับชาวบ้านดูที่ทำแล้วจะเป็นยังไง
ยังกลัวเลยว่า
โอ้โห ช่วงเลี้ยงต้นมันสั้นไปนิดนึง นะแต่เราก็แก้ได้
เพราะตอนนั้นก้ามันไม่ค่อยเต็มสตีฟเนาะก้ามันรีบมันน้อยมันบาง
ขั้นต่อไปเราก็มั่นใจอย่างหนึ่งว่าเวลาเราฉีดกระชากรวงอะนะ
ครับ
มันช่วยทำให้มันออกรวงได้พร้อมกัน
มันก็ดีครับเนี่ยมันออกหมดทั้งหมดเลยนะครับเนี่ย
ทั้งหมดเลยนะ
ครับ
ไม่มีกินฟรีไม่มี
เนาะเนี่ยเนาะมันออกทั้งหมดเลยเนี่ยทั้งรวงเลยเนี่ย
ไม่มีหน่อไหนที่ไม่ออก
ครับ
นะ
ครับ
เรียกว่ากินฟรีไม่มี
ครับ เนี่ยมันออกทั้งหมดเลยเนี่ย
แล้วแต่ก่อนนี้เป็นอย่างนี้ไหมครับ
มันก็ตามทำมันทำตามธรรมชาตินะไม่มีบ้างไม่บ้าง
มีมั่งไม่มีมั่ง โอ้หันไปดูข้างหลังมันผิดกันเยอะเลยเนาะ
ครับ
ข้างหลังเขาเหลืองหรือเขาแก่แล้ว
ไม่
นี่ก็เพราะว่าเราปลูกค่อนข้างที่ว่าเกือบเดือนอะ เนี่ย
ช้ากว่าเขา
ช้ากว่าเขา
ช้าเข้าเกือบเดือน
ก็เป็นเดือนครับ เป็นเดือน
ผิดกันเลยสี
เพราะว่าของเขาเนี่ย เกือบเดือนที่เราปลูกครับ นี่ปลูกวันที่14เนาะ วันที่4สิงหาเนี่ย
4 สิงหา
แต่อันนี้เขาปลูกก่อนแล้วเนี่ย
ปลูกวันที่ผมกลับพอดีเลย
ครับ4 สิงหา
ก็ยังมีปัญหานิดนึงผมไอ้บิ๊กก็ถ่ายไป ปลายเนี่ย มันหายไปไหน นะ หรือมันจะเป็นที่สายพันธุ์นะเจอ มันควรจะติดด้วยใช่ไหมแต่มันหายไปนะ มันในช่วงตั้งท้องอาจจะเจออะไรสักอย่างหนึ่ง จังหวะตั้งท้อง
ฝนน่ะอาจารย์
ฝนไหม
ใช่
เออ
ยังไงคะหายยังไงตรงเนี้ยเหรอคะ
นี่
ตรงเนี้ยเหรอ
นี่
จริงๆมันควรเป็นอะไร
ก็ควรจะเป็นรวงเป็นเม็ดไง
น่าจะเป็นเม็ดอ่ะ
แต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยให้ โอ้นี่ พออุทิศนี่ใช้ได้เลยโอ้ดูไปถึงโคนเลยติดหมดติดหมดเลย
ครับครับครับ ครับครับนี่
ติดหมดเลย
ตั้งแต่โคนมันนี่ครับนี่
ครับ
อืม
ติดหมดเลย ไม่มีเหลือ ไม่ไม่มีไม่ติด
ธรรมดา ธรรมดามันจะรีบนะครับเนี่ย
ใช่ไหม
ครับต้นข้าง
แปลว่าอาหารมันพอ
ต้นของเขามันจะรีบ
เนาะ
แต่ในนี้มันกระติดทั้งหมดเลย
อันนี้ยัง
เอ้ย
อันนี้ยังไม่เป็นช่วงน้ำนมใช่ไหมคะ
เป็นไอ้นี่มัน
นี่มัน
ไอ้นี่เลยน้ำนมแล้ว
เกือบครับเลยน้ำนมแล้ว
เอออันนี้กะว่าจะได้เกี่ยวเมื่อไหร่ครับ โดยสายตาเนี่ย
ผมว่าอีกประมาณ
2 อาทิตย์ได้ไหม
2 อาทิตย์ ผมว่ายัง
ยังไม่ได้
โอ้2 อาทิตย์ยังไม่ได้ครับ
เหรอ
อาจารย์ครับเนี่ย
เออ ไปสิ้นเดือน
ครับ เดี๋ยวนี้ไอ้พฤศจิกาเอ้ยพฤศจิกาเนาะ
วันนี้มันวันที่
ธรรมดาก็จะประมาณที่25 25 ธันวา25พฤศจิกา
25 โอเค
25พฤศจิกา
หลวงดูแล้วเป็นไงครับ นะ เออยังมีหญ้าโผล่ออกมาให้เห็นเนาะแต่ว่าเราสามารถเอาชนะมันได้ เนี่ย แล้วต่อไปเราก็จะไม่ให้มีหญ้า
แต่
เก็บให้หมด
มันปีนี้มันไม่ล้มนะครับอาจารย์
ฮะ
มันไม่ล้ม
แล้วทำไมอยากให้ล้มไหมล่ะ
เออไม่ให้ล้ม <laughs> ทุกปีถ้าปลูกข้าวเนี้ยกับข้าวเหนียว ตรงโน้นมันจะล้มนะครับอาจารย์
เออ
แต่ปีนี้มันไม่ล้มเลย
ทำไมถึงไม่ล้มล่ะ
กับพวกน่าจะเป็นสูตรของอาจารย์นะครับ ที่ทำให้มันไม่ล้มครับ
จับดูที่ต้นมันแข็งไหม
โอ้แข็งครับแข็งครับอาจารย์
เออ นั่นแหละ ทุกครั้งที่เราฉีดปุ๋ยทางใบเนี่ย
ครับ
เราจะเติมธาตุซิลิก้าไปด้วย ไอ้ธาตุซิลิก้าก็เหมือนกับไม้ค้ำยันมัน ใบเนี่ยมันจะแข็งตั้งเห็นไหม จะไม่โน้มลง แต่ลำต้นก็แข็ง แต่ก็โอเค ถามว่าระดับนี้ผมพอใจยัง
อืม
ยัง
เนี่ยส่วนผมครับ
พอใจแล้ว
พอใจแล้วครับ <laughs> เนาะ
เอาแค่นี้ ไม่ต้องสอนละ
สอนต่อ <laughs> อาจารย์มัน <laughs> สอนต่อครับอาจารย์
ไม่ต้องสอนละ
<laughs> เพราะว่าเราจะได้เพิ่มเติมอีกหลายอย่างอาจารย์
เดี๋ยวเอาไม้มาวัดดู ไม้
แต่ความสูงของมันเนี่ยมันไม่ค่อนข้างมันจะไม่สูงนะ
ไม่สูงเราคุมได้ไง
ค่อนข้างมันจะไม่สูง
เพราะฉะนั้นคนที่ปลูกข้าวแล้วไปเลี้ยงต้นให้สูงอ่ะ อาหารที่มันดูดขึ้นไปอ่ะ
ครับ
มันก็ไปอยู่ที่ต้น ปกติเนี่ยถ้าเป็นข้าวพันธุ์นี้นะ มัน
มัน
น้ำหนักรวงที่เกี่ยวเนี่ย มันควรจะเป็นไม่เกิน1:2
อืม
หมายความว่ามีฟาง2ส่วน
อืม
เป็นรวงสักส่วนหนึ่ง นะ
อืม
แต่ถ้าทำต่ำกว่านี้1:1.5นี่ยิ่งดีใหญ่เลย แล้วเราก็ต้องลดลงไปเพราะไม่งั้นอาหารที่เราไปเลี้ยงต้นเนี่ยมันจะเหลือมาเลี้ยงรวงน้อยลงไง
อืม
ผมจะเก็บแปลงนานี้ไว้ให้ชาวบ้านผมกิน
อืม
แล้ว ไม่ขาย
โอเคอย่างนี้อาจารย์ก็มาได้บ่อยๆนะ
ครับ <laughs>
เมืองพาน ใช่ไหม
สวยอยู่ครับอาจารย์
มาได้บ่อย
สวยสวยมากสวยอยู่ มันก็
ถ้าเกิดออกมาไม่ดีอาจารย์วัดไม่ต้องมาแล้วนะ
ถ้าเป็นรวงมันก็เท่าๆกันนะอาจารย์เนี่ย นี่ก็ขอ ไอ เป็นแบบเรียกน่าน
น่านอะไรน่าน
น่าน59นะ
59เม็ดเราจะยาวกว่าไหม
ครับครับ
มีอยากถามอะไรไหมตรงแปลงเนี้ย
ก็ ถ้าอยากจะถามก็เม็ดที่มันเป็นอย่างเงี้ยเป็นอะไรอาจารย์เนี่ย
มันมีด่างๆนิดนึงใช่ไหม
ครับครับมีด่าง
ไอเชื้อราเข้าไง
เออ
ๆอ๋อครับ
เชื้อราเข้าเพราะว่า
เนี่ยอันนี้เยอะ
เรา
อืม
เนี่ยค่ะเนี่ย
นี่
มันเป็นบางรวงครับอาจารย์
ด่างๆอืม
อันนี้อาจจะเจอโรคดอกกระถินป่ะเนี่ย
นะ
อืม
เห็นไหม
โอ้ใช่ใช่ใช่
ติดอ๋อ
แปลว่ามันมีแป้งแล้วเชื้อราเข้าไปกินแป้งเขาเรียก
อืม
โอ้นี่
โรคดอกกระถิน
เคยเห็นค่ะ
เออ
นะเจอบ้างนะ
ครับครับ
อืม
ครับครับเดี๋ยวผมเอารถไปส่ง
โรคดอกกระถิน
โรคดอกกระถิน
แต่ต้องหาข้อมูล
ที่ประนามเหรอ
ห่างกัน72ชั่วโมงเมื่อไหร่ปั๊บถือว่าฝนที่ตกใหม่
เนี่ยครับอาจารย์ มันจะเป็นด่างเป็นอย่างเงี้ยใช่ไหม
เม็ดด่างเชื้อราเข้า
ครับ
เชื้อราเข้า
นะ แต่บางรวงมันก็ไม่มีนะอาจารย์บางรวงนี่ก็ไม่มี มันเป็นบางรวง
ราเข้าแบบนี้ต้องรีบจัดการไหมคะมันจะลามไหม
คือถ้าอากาศแห้งมันก็ไม่ลาม
แล้วตอนนี้ถือว่ายังไง
ตอนนี้ถือว่ายังถ้ามีฝนอยู่เนี่ย ถึงฝนอีกวัน7วันจะเก็บเกี่ยวอ่ะ แล้วเกิดฝนตกขึ้นมาเนี่ยต้องจัดการเรื่องเชื้อรา เพราะว่าเชื้อรามันสามารถจะเข้าไปทำลาย เม็ดข้าวเปลือกได้72ชั่วโมงนี้เราก็เสียหายแล้ว
นี่ก็ได้เขาฉีด
ก็ควรไง เราฉีดปุ๋ยทางใบแล้วใส่ไอยากันราไปกี่ครั้งเนี่ย
กี่ครั้งครับเฮีย ไปแล้วครับ เพราะว่ามีปัญหาที่บ้าน
3เอง น้อยไป
ปุ่นนะ
บ้านใคร
ลาเลยฉีด3 ครั้งอะไรครั้งอยู่
คืออย่างนี้ เชื้อรามากับลม ถ้าลมอย่างเดียวไม่เป็นโรค ต้องมีฝน ฝนคือความชื้นเป็นปัจจัย ทีนี้ฝนแรกในนิยามของเราก็คือว่า ห่างกัน72 ชั่วโมง3 วัน เพราะฉะนั้นแปลงโน้นเนี่ย มีติดเชื้อแล้ว มันก็สร้างสปอร์สามารถจะปลิวมาหาเราได้ใหม่ เพราะฉะนั้นถ้าฝนตกห่างกัน3 วัน 3 วันเนี่ยต้องฉีดทุกครั้งเลย แต่ถ้าฝนแรก ฉีดไปแล้ววันนี้สมมติว่าวันนี้ฝนตกพรุ่งนี้ตกอีกมะรืนนี้ตกอีก ฉีดแค่ฝนแรกครั้งเดียว แต่ถ้าฝนหยุดไปเมื่อไหร่แล้วเว้นอีก3 วัน ตกครั้งนั้นต้องล้างอีก ต้องขยัน แม้กระทั่งที่ผมบอกว่าอีก7 วันจะเกี่ยวเนี่ยแล้วเกิดฝนตกอ่ะ ไม่ควรชะล่าใจควรจะล้างน้ำฝน เพราะว่าเชื้อรามาเนี่ย3 วัน ข้าวเราสวยๆนี่เม็ดด่างหมดราคาก็ตกเลยทันทีเลย แต่ว่าถ้าเราจะเกี่ยวอีก7 วันจะเกี่ยว เกิดเพี้ยไฟเข้าทำไง เอา
มันไม่ค่อยมีแล้วครับ
ไม่ยกตัวอย่าง
ยกตัวอย่างมันจะมีไหม
อีก7 วันจะเกี่ยว
แล้วเนี่ย
ฝนตกกับไอ้เพี้ยไฟเข้า
อาจารย์ครับ
อันไหนทำอะไร
ผมก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่า ส่วนมาก ถ้ามันถึงขนาดนี้เลยเนี่ยอีกไม่
เขาจะไม่ทำอะไรใช่ไหม
ครับไม่ทำอะไร
เราลงไปลุยนาไม่ได้เราก็ใช้วิธีที่ผมบอกอะฉีดพ่นไป
คือเขาจะไม่ทำอะไรนะครับ
ไปอากาศ
นี่อีกไม่กี่วันเขาก็จะเกี่ยวนะ
แล้วเขาจะเสีย
ครึ่งเดือนเนี่ย
เพราะว่าเม็ดเขาจะเป็นเม็ดด่างเยอะ นะ อีกครึ่งเดือนก็ต้องฉีดถ้าภายในเดือนเนี้ยเกิดฝนตก5 ครั้ง แต่ว่าไม่ติดกันเว้นไป5 ครั้ง เดี๋ยวไปเขียนบนกระดาน ต้องฉีดยา แต่ถ้าเกิดว่าอีก7 วันจะเกี่ยว เพี้ยกระโดดสีน้ำตาลเข้านาเราทำไง
ของเขามัน
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมี
มันไม่ค่อยมีอาจารย์ครับ เพราะว่ามันจะดีเกี่ยวแล้วมันไม่ค่อยมีเลยนะ
เพี้ยกระโดด
ครับแม่นใช่แล้วครับ
ส่วนมากจะเจอกับเพี้ยจักจั่นเยอะ
อ๋อแล้วเพี้ยกระจันเข้าทำไง
3B ไง
ไม่ต้องทำอะไรอีก7 วันจะเกี่ยว
ครับใช่แล้วครับ
เพราะมันไม่ได้กินรวง
เพราะอย่างเงี้ยเขาไม่ต้องทำอะไรแล้วครับเนี่ยอาจารย์เนี่ย
เพี้ยจักจั่นไม่กินรวงข้าว
เอ้ามันกินใบไง
อ๋อ โอ้แล้วถ้าเป็นเพี้ยกระโดดสีน้ำตาลล่ะ
เพี้ยกระโดดสีน้ำตาลก็กินใบดูดใบนั้นดูดน้ำเลี้ยงจากใบ
ดูดน้ำเลี้ยงจากใบ
เพี้ยไฟเข้ามาก็ไม่ต้องกลัว เพราะอย่างบางพื้นที่เนี่ยเขาปลูกอ้อยใช่ไหมเขาตัดอ้อย <laughs> แล้วเผาเพี้ยไม่มีที่อยู่ก็เข้ามาอยู่ในนานี่เต็มเลย ชาวบ้านไม่รู้ก็เอายาไปฉีดก็ไปฉีดทำไมแล้ว ก็มันออกรวงแล้วแต่ถ้าฝนตกไม่ได้นะ เพราะเนี่ยมีโอกาสรับเชื้อได้ตลอดเวลา
อืม
ถ้ามีความชื้น
ส่วนมาก
ขนาดพื้นไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่ ก็โอเคถ้าปรับพื้นให้เรียบนะยิ่งแจ๋วเลย
โอ้ยิ่งดีเลยครับแต่กะ ทางข้างบนนี่น่าจะได้อยู่ข้างล่างมีปัญหาหน่อย เนาะน้ำเวลามันเข้ามามันเข้า
เนี่ยดูถอนไอ้รวงหัวงอกนี่ ถอนมาเลยนี่บิ๊กถอนมา
มีหัวงอก
โน่น ไอ้นี่ที่มันตายอะรวงอะ เนี่ยที่ข้างหน้ามือ
ทางขวา
ใกล้กับตัวนะ
อ่าครับ
ไม่ถอนต้นเอาดึงขึ้นมาเฉยๆ อย่าถอนต้นอย่าถอนต้น
เอาแต่ข้างบน
แต่ข้างบนมาเดี๋ยวมันจะมีหลักฐานเองอะมีรูเจาะไหมอันยังไง เนี่ยไม่
อืม
อย่างเงี้ย แต่ว่าฉีดยาน้อยไปหน่อย
โอ้นี่ต่อจากนี้จะฉีดอะไรคะเนี่ยมันลายมันด่าง
เห็นไหม อันนี้มันตายไปแล้วไงเชื้อมันเข้าตรงโคนแล้ว
ที่มันอยู่ตรงเม็ดตรงอะไรเนี่ย
ไอ้ตรงนี้เดี๋ยวเอาไอ้ 3B มาฉีดไปกับอากาศไป
ฉีดตัวไหนคะ
3B ไง
3B
ไม่ต้องลุยเพราะข้าวมันหนาแล้วไปลุยได้ไง
ค่ะ ต้องฉีด 3B นะคะ
อืมครับ
เดี๋ยวก่อนที่มันจะลามใช่ไหม
ใช่
ควรฉีดวันไหน
ก็ตอนนี้
พรุ่งนี้เขามีเรียน
ไหน
พรุ่งนี้เขามีเรียน
หลังฝนตก
หลังฝนตก
เช้ามีหมอกไหม
มีครับ
หมอกนาน
เนาะ
กี่นาที
เนาะมีเนาะหมอกมี
ถึงไหนอ๋อหมอกแห้งตอนกี่โมง
10 โมง 11 โมง
เกือบ10 โมงแล้วฮะอาจารย์
ถ้ามีหมอกหนาๆก็ไอความชื้นก็เป็นปัจจัยทำให้โรคมันเชื้อมันเดินได้ไง เราก็ไปล็อกมัน
เมื่อไหร่มีหมอกก็ฉีดไป
เอาอย่างนี้เราใช้ 3B ประจำอยู่เนี่ยเอาไตรโคเดอร์มามีไหม
มีครับ
เอาอย่างเดียวเลยเปลี่ยนยา แล้วถ้ายานี้ไม่อยู่เดี๋ยว ค่อยว่ากัน ปกติเราก็ มันมีตัวโพแทสเซียมซิลิเกตอีก ยังไม่ได้ใช้เลยเนี่ย อาวุธยังปล่อยไม่หมดเลยพ่อทิศ
ครับฮะ
อาวุธที่สอนยังปล่อยไม่หมด
ยังโอ้โห เอาไหน <laughs> นาปีแล้วมีนาปังเองนะอาจารย์ครับ
เออ
เดี๋ยวนาปังก็นี่เนาะนาปีนี่น่า เกือบประสบผลสำเร็จเนาะเนาะเฮียเนาะ
เนี่ย
แต่เดี๋ยวรอนาปังอีกทีนะเฮีย
โลกไม่
อันอาจารย์ครับ
ครับ
รอนาปังด้วยเหรอครับ
นาไหนปลูกยากกว่าคะ
นาปังครับนาปังปลูกยากกว่านาปี
อืม
ใช้ปุ๋ยเยอะ
ครับใช้ปุ๋ยเยอะ
นา ปลังปลูกง่ายกว่า
นาปังปลูกยากกว่าครับอาจารย์
ปลูกง่ายกว่า
เพราะอะไรคะ
ฮะ
เพราะว่ามันไม่มีผลกระทบจากเรื่องแดด
อ๋อ
คุมน้ำอย่างเดียวให้ได้
อืม
กลัวอะไรนะปังกลัวอะไร
กลัวครับ
กลัวอะไรล่ะ
เพราะใช้ปุ๋ยเยอะครับ
ไม่จำเป็น
ใช้ปุ๋ยเยอะ
ทำไมต้องใช้ปุ๋ยเยอะเรารู้แล้ว ฉีดทางใบช่วย แล้วทำปุ๋ยละลายช้า
เขากลัวเรื่องนี้กันหมด
แล้วก็หมักปุ๋ยไปกับฟางเนี่ยเวลาเกี่ยวเสร็จแล้วก็หมักปุ๋ยไปกับฟาง
กลัวเรื่องนี้แหละครับอาจารย์
ให้ไปอยู่เป็นรูปของชีวมวล เห็นไหม อธิบายไปแล้ว
อืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ทบทวน
ครับ เนี่ยมันอยู่ที่เดี๋ยวนี้ นาปังนะครับ แต่นาปีนี่มัน ต้นข้าวมันก็สูงกว่า
นาปีผมว่าทำยากกว่า
อืม
หนึ่งแดดไม่มี นะ
ก็
สองอากาศเย็น ฝนตก นาปังนี่แดดเปี้ยงเปี้ยงโอ้โห
แต่ ตอนแรกก็มีนะฮะอาจารย์ มันก็หนาวนะ มันก็มีอยู่นะ ไอ้นาปังนะครับ
นาปังเริ่มทำเมื่อไหร่
น่าจะไอ้เริ่มต้นไอ้ ถ้าว่าเดี๋ยวนี้มันถ้า มันก็ประมาณปลายไอ้ ธรรมดาก็มกราเริ่มมกราครับ
เอา มกราแล้วไปเขียวเมื่อไหร่
มกรา ฮะ
ไปเขียวเมื่อไหร่
มกราก็เกี่ยวไอ้ พฤษภาเออเดือนนั้น มีนาเมษา พฤษภานะฮะ นะ
พฤษภา
ครับ ธรรมดาก็ถ้าปลูกก็กุมภา
ออกรวงนี่กลัวร้อนไหม
ฮะ
กลัวร้อนไหม กลัวกระทบร้อนเปล่า
ออกรวงออกรวงนี่ ไม่รู้นะครับอาจารย์แต่ว่าออกรวงนี่มันถ้ามันออกมาชาวนาเขาแบบอย่างผมก็ไม่ค่อยดูเท่าไหร่นะแต่ตอนที่มันทำครั้งแรกนะครับอาจารย์ มันไม่ค่อยจะออก เพราะว่าตอนครั้งแรกเพราะว่ามันจะกระทบหนาวไง มันหนาวนะครับ
กล้าใช่ไหม
เออตอนต้นกล้านะครับ นั่นแหละ
ตอนตกกล้าครับ
ตก
ข้าวไม่ค่อยงอก
แล้วเราทำไมจะต้องไปรีบตกกล้าล่ะ
อืม มัน
ตกกล้า12 วันทันไหม
เดี๋ยวนี้นะครับอาจารย์
เดี๋ยวที่ตกกล้า12 วันทันไหม
ทัน
ทันอยู่ครับทัน
เออเออ
เออ
แล้วเดี๋ยวนี้จะมีรถตกกล้าให้ด้วยอะไรให้ด้วย
ครับครับ
เออ
12 วันน่าจะทันอยู่ครับ
เออ
อืม
อยาก ถ้าพื้นนาไม่เรียบเดี๋ยวมันเลิกคุยเลยเหนื่อย